สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์นะคะ วันนี้เซลแพมค่ะ
อันนี้เซลล์แตนหยงนะคะห้าสิบสี่นิวัฒน์นะคะ สาขากระบะพึกษ์นะคะ
ค่ะ
ครับ
วันนี้เราสองคนนะคะก็มีรถตู้อเนกประสงค์นะคะ มาแนะนำให้กับลูกค้าทุกท่านนะ วันนี้พบกับรถตู้แนวเก้าที่นั่งใช่ไหมคะพี่หยง
ใช่ค่ะเก้าที่นั่งนะคะ เป็นอ่ามินินะคะมินิรถตู้ที่เหมาะสำหรับรถอ่าใช้กิจ
ในครอบครัว
ใช่
เรามาดูกันว่าคันนี้จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวให้พี่หยงนะคะ แนะนำด้านหน้านะคะคันอ่าเดี๋ยวพามลืมบอกไป คันนี้เป็นรถตู้ Toyota Hiace ปี สองพันสิบแปดนะคะเครื่อง
แปดใช่ค่ะ
สามพัน ตัว จี แอล Diesel นะคะ
ครับ
ในราคาวันนี้สุดโปรโมชั่นนี่เนาะพี่หยง
ใช่นะคะ เดี๋ยวบอกไว้ท้ายคลิปนะคะ
อุ้ย
<laughs> ใช่ค่ะ
อุบไปด้วย แสดงว่าต้องมีส่วนลดเยอะแน่เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเรามาดูด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ
นะคะ วันนี้เซลล์ตันหยงนะห้าสิบสี่นิวัฒน์นะคะ ก็จะมาเสนอหรือ present นะคะ ตัวรถตู้ของห้าสิบสี่คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ คุณลูกค้า ปี สองพันสิบแปด เกียร์ธรรมดา เครื่องดีเซล สามพัน นะคะ ตัวนี้เป็นรองรับ ห้า speed นะคะ ห้า speed นะคะ ในการขับเคลื่อนนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าอัดเข้าไปนะคะ ในการที่ว่าขับเคลื่อนคล่องนะคะ ในการคล่องรับงานหรือว่าเป็นอ่ากิจการเล็กๆ หรือว่านะคะ ในการที่รองรับเช่นอ่าประชุมนะคะ ประชุมลูกน้องประมาณ หกเจ็ด คนนะคะ ก็สามารถอ่านี่ค่ะรองรับดีนะคะอ่ะเรามาดูโฉมโฉมของเขานะคะ ตัวนี้เป็นปีโมเดล สองพันสิบแปด สิบแปด แท้นะคะ คุณลูกค้าเครื่อง สามพัน ดีพอดีนะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า speed แรงมากค่ะ ตัวนี้ไฟด้านหน้านะคะ ไฟด้านหน้าเขาจะมีความนะคะ ไฟสว่างกลมๆใสๆนะคะ multi-reflector นะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟตัดหมอกยังไม่ได้มานะคะ สามารถใส่ทีหลังได้นะคะลูกกลุ่มลูกค้าที่ต้องการจะเป็นลูกเล่นเขานะคะ ไฟตัดหมอกด้านล่างนะคะ ชุดกระจังหน้านะคะ เป็นสองเส้นชัดเจนนะคะ ชุดกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นชัดเจนใสๆนะคะ คือมองเห็นชัดเจนนะคะ ด้านหน้าของตัวรถมันจะเป็นความสั้นกระชับนะคะ มันจะมีความความพิเศษของเขานะคะ รูปลักษณ์ด้านหน้านะถือว่าได้ความเป็นมาตรฐานคือของตัวรถชัดเต็มนะคะ ก็ภาษีก็ดูแลดูแลให้ภาษีไม่ขาดนะ ฟิล์มได้แล้วนะคะ ฟิล์มก็เรียบร้อยนะคะ ฟิล์มก็เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเซลล์ตันหยงนะคะ จะพามาดูท้ายรถนะคะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ สเปคก็คือเป็นลักษณะว่าเป็นตู้เตี้ยนะคะเขาเรียกว่าตู้โม่งน้อยนะคะ โม่งน้อยสำหรับนั่งนะคะ ก็ได้เป็นป้ายฟ้าชัดเจนหรือป้ายฟ้าบุคคลชัดเจนนะคะ อ่าคำว่า จี แอล คือความ จี แอล ก็คือนี่ค่ะสเปคของเขา จี แอล คือรถตู้นั่งนะคะ คุณลูกค้าอ่ะด้านท้ายรถก็เห็นเป็น process นะคะ ก็คือมีไฟเบรกด้านบนนะคะ มีที่ปัดน้ำฝนให้ชัดนะคะ ไฟทั้งสองข้างก็เป็นสีนะคะ สีแดงตัดขาวนะคะ แล้วก็ฝาท้ายประตูนะคะ เปิดปิดด้วยระบบ manual อยู่นะคะ ยังไม่เป็นไฟฟ้านะคะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะหุ่นยนต์นะคะ เบาะหุ่นยนต์นะคะ คุณลูกค้าจะได้เป็นเบาะสามแถว เป็นเบาะหุ่นยนต์นะสเปคเขานะคะ ก็ประมาณนี้ เบาะใหญ่ วี ไอ พี นะคะ นั่งสบายนะคะ นั่งสบาย เบาะสวยงามไม่แตกไม่ยับไม่ย่นนะคะ รองรับนะคะ ผู้โดยสารสามแถวก็ประมาณเก้าที่เก้าคนหรือเก้าที่นั่งนะคะ สบายๆนะคะ อันนี้มาดูภายในด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ คุณลูกค้านะคะ คอนโซลด้านหน้าเป็นคอนโซลสีโทนดำนะ โทนดำสะอาดสะอ้านนะ ไม่มีแบบรอยขูดข่วนใดๆนะคะ เป็นชุดแอร์แบ็กคู่นะคะ คุณลูกค้าแอร์แบ็กคู่นะคะสำหรับแอร์แบ็กก็คือฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคน อ่าพวงมาลัยคนขับนะคะ ชุดแอร์นะคะ มีให้ประจำนะคะ ชุดแอร์มีให้นะคะ ชุดช่องแอร์มีครบทุกด้านนะคะ ไม่มีแบบชำรุดสึกหรอพร้อมใช้งานนะคะ ไมล์ติดรถมาก็ประมาณแสนต้นๆนะคะ แสนต้นๆถือว่าไม่เยอะนะคะ คุณลูกค้าคือคุณสมบัติ กับพร้อมใช้งานคันนี้นะคะ เกียร์ก็ เป็นเกียร์ห้า speed นะคะ เกียร์ก็ห้า speed ขับเคลื่อนนะคะ ก็คือพละกำลังเยอะนะคะคันนี้นะคะ ก็พร้อมใช้งานนะคะ ถือว่าเป็นรถที่มองหานะคะ น่าใช้คันหนึ่งเนาะ ท่านใดจะใช้รถก็แนะนำเสนอนะโม่งน้อยคันนี้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ก็เบาๆนะคะ รองรับดอกเบี้ยพิเศษเหมือนรถเก๋งเลยนะคะ คุณลูกค้า
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะมาพาชมด้านในเนาะพี่หยง
ค่ะ ด้านในของตัวรถนะคะ
อุ้ยอันเนี้ยเราเหมือนกับแบบว่าไปเที่ยวทริปกันได้เลยเนาะถ้าสมมติว่าบริษัทมันเปิดแบบว่าให้พนักงานไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยรถตู้นี้ตอบโจทย์มากเลย
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะคุณแพม ตอบโจทย์เลยค่ะ ก็
อันนี้เป็นเบาะเลยนะคะพี่หยง
เป็นเบาะหุ่นยนต์นะคะ เป็นเบาะ วี ไอ พี หมายถึงเบาะ วี ไอ พี สามแถวนั่งสบายๆนะคะ คุณแพมนะคะ ภายในเพดานก็เป็นตอบโจทย์ที่ว่าไม่สูงนะคะ เป็นเบาะที่ว่า อ่า เป็นรถที่หลังคาเตี้ย
กำลังดีเนาะ
ใช่ หลังคาเตี้ยที่ว่า จี แอล ไอโม่ง หรือว่าชมเขาเรียกว่าไอโม่งน้อยนะคะ ไอโม่งน้อยนะคะ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมกันข้างหน้าปิดท้ายคลิปกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ได้ชมรถ Toyota Hiace คันนี้แล้วสนใจกันบ้างไหมเอ่ย
ค่ะ
ถ้าท่านใดสนใจนะ วันนี้เรามาโปรโมชั่นสุดพิเศษในราคาที่
ค่ะ ใช่
หกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะคะแล้วก็รองรับดอกเบี้ยพิเศษที่
แสนสี่หมื่นเก้าพัน ใช่ค่ะ ค่ะ
สองจุดเจ็ดเก้า
ค่ะ
ท่านใดที่ต้องการรถ Toyota Hiace รุ่นนี้นะคะ
ไฮเอ็ก ค่ะ
อยากบอกว่าให้รีบจับจองนะพี่หยง เพราะว่ามันขายดีมากหายากมากเลย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นานๆจะเข้ามาค่ะ
เรามีบริการนะคะ ซื้อขายออนไลน์ บริการจัดส่งทั่วประเทศไทย ไม่ต้องห่วงว่าลูกค้าอยู่ที่ไหน หรืออยู่จังหวัดอะไรนะคะ ขอให้เพียงติดต่อที่เรามา ห้าสิบสี่
ค่ะ
นิวัฒน์นะคะ
ค่ะ
หรือพอที่เบอร์สายตรงของเราสองคนนะคะที่ข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ
เบอร์สายตรงของเซลล์นะคะ
เราสองคนวันนี้จบรีวิวเท่านี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ